เฮ้ยลาบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านตามกูเออสวย ตามมันก่อนไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์
เอาตัวหนึ่ง
สวย
เจ็บหัวตาตี
เหลือ ไอ จี แอล จริงๆละ
เฮ้ย สวยครับพี่ชาย
สวยหมด หมดสองที่เลย
ฐานนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเชื่อกู
โอเคโอเค
ต้องอ้อมก่อนเหรอมีโค้งเหรอเจอเจอ สวยสวย หมดปะน่ะไม่หมดเหลือข้างบน
เฮ้ยพี่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ้นน้อง
เดี๋ยวบ้านแดงตัวหนึ่ง
ชั้นชั้น
ชั้นสอง
หนึ่งร้อง
มีคนดับเครื่องมา
ได้ยินเสียงรถ
มันดับเครื่องมามันดับเครื่องมาหลังบ้านสามชั้นจอดแล้ว
ตัวไกลน้องตัวนี้ตัวไกล
โอ้ยเฮียยิงไม่ทันว่ะ ซ้ายก็เอ้ย สวย ปั๊มเลยกู สวยเหลือซ้ายเหลือซ้าย ต้องสอบผมเลย
My siblings, I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite.
โอ้ยเฮีย
เฮียโคเน็กโคเน็กเกินช็อตเนี้ยกูมีคอยแบบอย่างกับโปอ่ะ
โอ้ยเฮียยิงไม่โดนเลยสัตว์
มาดิรู้จักโคเน็กเปล่า เจ็บมากอ่ะเจ็บสัสๆเลยเปียก เปียกเออ สวยเปียกมึงก็ยังไม่ได้คิวอ่ะเปียก รอช่วยอยู่พี่วินรอช่วยอยู่
สองตัว
ซ้ำหนึ่ง
เจ็บมากตัวหนึ่งเจ็บมากตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮียมัวแต่มองเปียก
เขาจะระเบิดแล้วตี
โอ้โหไม่ต้องเล่นนะครับ โอเวอร์ปีเตอร์เอาให้
เดี๋ยวกูเดินแรงเอง มันมันรู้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 มันเห็นมันเห็นมันเห็นมันรู้ดีรู้ดี นี่มีกิน ไปมังนี้ละมังนี้ละ
ที่ตึกผมเลยตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันชุบกันยังถ้าชุบแล้วก็น่าอีกตัวหนึ่งปะหรือพี่ซ้ำไปแล้ว เอาหนึ่งเอาหนึ่งในสมก
บนหลังคาระเบิด
ชั้นสอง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 
สองห้องเลย
ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง หลังบ้านเนาะ
ตายตายตายแล้วระเบิดขวดตายเออโดนระเบิดขวดตาย
เอาตายแล้วเหรอ สองตัวพี่บิน
ฮะ รอจบ
ตัวนี้ปะ เจอแล้วตัวนี้ กูให้กูให้
เออเอาขาไกลให้กูดิ เฮ้ยกูวับ หนึ่งสี่ว่ะบีน สาม โอ้ยเฮียแม่นกันอย่างไหนดักเด็กเขี้ย
ผมมาฆ่าตัวนี้นะ
เออ มันน็อกแล้วอ่ะชั้นสามอ่ะมาชุบละ
เว้ยไม่โดนหัวไม่เน้นวะเมื่อกี้
กดน็อกให้ได้อะรอบนึง น็อกตัวหนึ่ง
สวย
สวย ท่านไหนท่านไหนเลยท่านไหนพี่อยู่นี่ท่านไหน
ชั้นขวา ฝั่งซ้าย
ชั้นสามน็อกชั้นสามน็อก
อยู่บนหัว
เดี๋ยวชั้นเดี๋ยวชั้นสามข้างหลังของตัว
บนหัวเลย
เฮ้ย
ทางขวาทางขวา
กูเดินให้กูเดินให้ตามตาม
เอยเออห้องห้องที่ระเบิดห้องที่ระเบิดเลยห้องที่ระเบิดเออ
ขวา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 อยู่ทางขวา
ตามเปียกตาม
อ่าเหรอ
ใช่ใช่
เอามีคนเหรอเอาเฮียมีคนเลยสัส
ที่มีคนกูปิดเสียงมาเนี่ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
มานี่มานี่หน้าพี่เลยซ้ายมือ เพื่อนมาอยู่ขวามือพี่เวียนเพื่อนเพื่อนมาขับไปเติมขวามือ
ลังหินลังหินลังหินพี่ลังหินโดนเหินยิงได้
ที่ใหม่
ไป
ไอ้เหี้ยไม่น่า
สี่เท่าอ่ะ
แต่เงินจริงห้าล้านเนี่ยมึง
ใช่ห้าแสนลูกอ่ะโอ้ยเฮียสุลต่านจัด
เติมยังไงเปิดยังไงก่อน
ขายบ้าน ขาย
ใต้ตีนใต้ ระวังใต้คาสิโนด้วย น้องน้องน้องตัวอยู่หัว
เดี๋ยวขอยาหน่อย
มันก็ว่าเราซื้อ โอเค
น้อง
หมดหรอปะ
ล็อกหมดล็อก
ตั้งตีนกู ลูกสองด้วยเฮียระวังนะ
ใต้ตีนกูอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งซ้ายมือพี่บี
ใต้ตีนกูใต้ตีนกูมันเปิดประตูอยู่อ่ะไอ้ตี ตีตีใต้ตีนกูมันเปิดประตูอยู่ตี
เออเออ
ที่ไหนก่อน
เฮีย
เอามันไป
เฮีย
กูเติมทำไมให้ตี
หน่อยนะพี่หอคอยหรือว่าที่รถ
บัสบัส
เฮ้ย
นะครับอยู่เลย
เรื่องหัวแตกมันมันมันพยายามจะปีนยิงผม อยู่หลังคากับบ้านสองชั้นพี่พี่บิน พาสลิมอ่ะ ตัวลงมาพี่เจ ไป
โอ้ลองให้พี่หน่อย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยตัวนั้นน็อกแล้วเอ้า เฮ้ยมี
ยังยังเหลือหนูเหลือหนู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นหนู
เจ็ดเค
พี่ช่วยเบาๆหน่อยผมยิงไม่โดนครับพี่เนี่ย
อ่าโทษทีโทษที
เฮ้ยมันนอนอยู่ นอนอยู่ถนน อ้าว
โทษทีเบียร์
เฮ้ย
แย่แล้วสิแย่แล้วสิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย
อุ้ย โอ้พี่เปียกไอ้เหี้ยตาระเบิดใส่กู
โอ้ยเฮีย
กูเลย เปียก พี่เปียกอะไรของพี่วะ
เฮียเปียกมึงทำเพื่อนทำไมวะ
พี่เปียกดึงดิ มียาไหมเนี่ย
เงียบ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 ปล่อยกูเล่นปล่อยกูเล่นปล่อยกูเล่น
มียาไหม
บ้านบ้านน้องโฮบ้านน้องโฮเปียกระวังเพื่อน ฝ่ายชาร์จ
หลังแล้วพี่
เฮ้ยเปียกเกิน
เฮ้ยมันหนีเขาฝุ่นมาแล้วหนีเขาฝุ่นมาแล้ว
ถ้ามันมีตัวเดินมาอยู่
เฮ้ยเปียกเปียกเปียก
เฮ้ยเก็บมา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 เก็บ
ไหนพี่
คนเมื่อฉันไม่ทนไม่อาจตั้งใจแค่เพียง
โอ้ ย
นั้นเธอ ตียัดมึงตี มันเข้าบ้านตี ตกหนึ่งตกสองตกสาม
ตีจอดใต้เนินตี
เดี๋ยว
จอดกูนี่
มันจอดตรงนี้ตี
รถไหลมาไหม บ้าน
มันจอดแบบ
ไอ้สัตว์เวียบมึงเลยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนแฟดนรกเอ้ย
เอ้าน้องน้องสามแล้วเหรอ
มาไงวะน้องไงวะ
น้องสามเลยเหรอ
อ๋อไม่กินไม่กินดอกไม้ ให้เจ้าดอก
อีกตัวนึงพี่พี่มีอีกตัวนึงเสื้อแดงเจ็บแล้ว
ฉันจะพลางเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้
ไม่เค
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป